I just can't let you go. Lord knows that
เปลือยหัวใจกระทิงค่ะ จิ้นหวานกับนางเอก แล้วแฟนตัวจริงว่าอย่างไรค่ะ
No one likes being lied to. You made this mess and
ขึ้นแท่นเป็นพระเอกมาแรงอีกรายเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มกระทิง ขุนณรงค์ ประเทศรัฐค่ะ เรียกว่ายิ่งนานวันความหล่อก็ยิ่งพุ่งขึ้นค่ะ แถมการแสดงก็เลิศมาก โดยเฉพาะบทบาทในจอกับคู่จิ้นสาวๆ ทั้งสาวบัวนลินทิพย์และมิ้นท์รัณวีก็ทำเอาสาวๆละลายโดนตกกันรัวๆค่ะ
Too much lately. I just need to clear my, I just need to
และหวานในจอขนาดนี้ค่ะ แต่ในชีวิตจริงหนุ่มกระทิงยอมรับว่ามีหวานใจตัวจริงที่คบกันมากว่า หก ปีแล้วล่ะค่ะ อย่างนักแสดงสาวกระปุกพัชรา ซึ่งเจ้าตัวก็มั่นใจว่าไม่มีดราม่าในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ เพราะเชื่อว่าแฟนๆ สามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้ และการเปิดตัวแฟนก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ ส่วนเวลาเล่นฉากเลิฟซีนในละครนั้น แฟนสาวก็เข้าใจดี เพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นนักแสดงและเคารพการทำงานของกันและกันค่ะ
You made this mess and left me with the pieces.
และส่วนตัวยอมรับว่าเลือกที่จะไม่ดูละครของฝ่ายหญิงเลย เพราะเพื่อนๆมักจะแซวว่าเดือดมากก็เลยหวั่นและเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ
I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.